สวัสดีครับส่องพระใหม่กับ Nek's fan พระนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับพระเนื้อผงนะครับ สมเด็จยันสิบ ของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ ซึ่งเนื้อหา มวลสารเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ ซึ่งพระ สมเด็จหลังยันสิบนะครับของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ ซึ่งพระรุ่นนี้นี่ออกเมื่อปี 2562 นะครับ นี่จะเป็นเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันหมดนะครับ ผมได้มา 5 องค์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยว เอามาเป็นตัวอย่าง 1 องค์นะครับ เดี๋ยวมาดู ด้านหน้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกล่องใส่พระกันก่อนนะครับ ก็จะเป็น กล่องสีขาวนะครับ ด้านหน้าจะเป็นตัวสีทองนะครับบนกล่องใสนะครับ สมเด็จ หลังยันสิบนะครับหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับ วันที่ 11 พฤษภาคม 2562 ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ สมเด็จรุ่นนี้เนี่ยหลังยันสิบ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับสีน้ำตาล รองพระด้านในนี้เป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะชมไปพร้อมๆกันนะครับ ผมได้มาเนื้อเดียวนะครับ ไปได้มาจาก ในกลุ่มนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผมจองไม่ทันนะครับรุ่นนี้นะครับ จะค่อยแกะเดี๋ยวลองพระจะฉีกนะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับ สมเด็จ เนื้อผงพุทธคุณ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าของ องค์พระกันเลยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นสมเด็จนะครับ นั่งอยู่บนตั่งนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับจะตอกเป็นตัวโคดนะนะครับ จะเป็นโคดนะนะครับ ซึ่งสมเด็จรุ่นนี้นะครับ สมเด็จหลังยันสิบนะครับผงพุทธคุณนะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5รายการด้วยกันนะครับ5รายการที่จัดสร้างนะครับ ก็จะมี รายการที่1นะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับฝังตะกรุด3ดอกนะครับ จำนวนที่จัดสร้างนี้300องค์ รายการที่2ฝังตะกรุด เงินบวกตะกรุดทองคำนะครับ จำนวนที่จัดสร้างนี่199องค์ รายการที่3เป็น ตะกรุดเงินคู่นะครับ สร้างอยู่ที่299องค์รายการที่4เป็นตะกรุดทองแดงนะครับ สร้างอยู่ที่ 1,000 องค์ สำหรับรายการที่5นะครับซึ่งเป็นเนื้อนี้นะครับเป็นรายการที่5ไม่ฝังตะกรุดนะครับสร้างอยู่ที่ 8,400 องค์เท่านั้นเองนะครับ สวยครับ เดี๋ยวมาดูขอบข้างกันสักนิดนึงนะครับ นี่จะเป็นลักษณะของขอบข้างของพระสมเด็จหลังยันสิบนะครับ ที่ด้านบนเนี่ย สวยเลยทีเดียวนะครับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ท่านที่ชื่นชอบพระสมเด็จนะครับพระเนื้อผงนะครับ ก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นยันสิบนะครับ ค่อนข้างที่จะคมชัดเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมซูมใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับค่อนข้างที่จะคมชัดเลยนะครับอักขระนะครับ ตรงนี้จะเขียนเป็นวัดห้วยด้วนนะครับ ไม่มีโค้ดนะครับไม่มีโค้ดตอกนะครับ ตอนนี้ยังพระยังออกไม่นานนะครับ ก็ยังหา จับจองกันได้นะครับ อยู่ในกลุ่มพระของ หลวงพ่อพัฒน์นะครับบุญญากาโมนะครับซึ่ง กลุ่มพระของหลวงพ่อพัฒน์นี่มีอยู่มากมายหลายกลุ่มด้วยกันนะครับ ก็เลือกเข้าไปดูนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้นะครับ เนื้อผงพุทธคุณสีน้ำตาลนะครับ คลิปหน้านะครับผมมีพระเกจิท่านใดนะครับพระรุ่นไหนนะครับที่ผมจะเอามา รีวิวนำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับ กดติดตาม ส่องพระใหม่กับ Nek's fan พระนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ